สวัสดีครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองทุกท่าน สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 22 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้เราก็จะมาใช้เทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเพื่อมาดูแนวโน้มทำนายแนวโน้ม ราคาจากตัวอย่างทองคำกันนะครับ วันนี้ทองคำเป็นอย่างไรบ้าง ก็เหมือนกับเมื่อวานที่ได้บอกไว้เลยครับ คือจากแนวโน้มราคาไม่สามารถทำ higher high ที่เหนือ ขึ้นไปกว่าจุดสูงที่ทำไว้ แล้วก็ยังไม่สามารถทำ lower low ที่ต่ำกว่าที่ได้ทำไว้ ดังนั้นด้วยทฤษฎีดาวบอกให้รู้ว่า ราคาทองคำยังคง sideway อยู่ในกรอบ โดยมีกรอบการ เคลื่อนไหวอยู่ 3 กรอบ นั่นคือกรอบเล็ก กรอบเล็กระหว่าง 1,790 ถึง 1,820 เหรียญ กรอบกลางก็คือจาก 1,780 เหรียญถึง 1,825 เหรียญ และกรอบใหญ่นั่นก็คือ 1,750 ซึ่งเป็นโล ถึงไฮที่ 1,835 เหรียญครับ ดังนั้นเมื่อราคาทองคำเคลื่อนตัว sideway พักฐานอยู่ในกรอบเล็กกลางใหญ่ตามนี้แล้ว เราซึ่งเป็นนักลงทุนก็ต้องรู้ และสามารถเล่นรอบทำกำไรได้ในกรอบการลงทุนนะครับ เบรกกรอบเล็กก็ไปเล่นต่อในกรอบกลาง เบรกกรอบกลางราคาก็จะไปเล่นต่อในกรอบ ใหญ่ต่อไปนะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีกับการเทรดครับ อย่าลืม stop loss นะครับ stop loss สำคัญมากกับการเทรดแบบ channel trade แบบนี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดี